ขี้เหล็กเหลือจากวันนั้นจะมาแกงอีกรอบนึง หนังเหลือจากวันนั้น จะมาแกงอีกรอบนึง น้ำย่านางเหลือจากวันนั้น แล้วก็ซื้อใหม่อีก จะมาแกงอีกรอบนึง จะคั่วหอมแดงหอมขาวแล้วก็พริก แล้วมาตำมันพอบุบ พริกนี่จะแบ่งตำส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็จะโรยทั้งเม็ดเลย ข่ากับตะไคร้เราจะใส่สดนะครับ แกงขี้เหล็กรอบนี้ผมจะใส่ทูน่าด้วย ทูน่ากระป๋อง ดองวอน เราก็จะใส่ข่าลงไป ตะไคร้ ใบมะกรูดไม่ใส่หรอก เพราะว่ามันไม่มีใบมะกรูด ที่นี่มีแต่ใบแห้ง พริกก็แบ่งใส่ไปเลย ส่วนที่ตำก็จะตำ หนังนี่เราจะใส่ตอนสุดท้ายเลย เพราะว่ามันเขาต้มมาแล้วอะ ถ้าเราใส่ไปพร้อมตอนแกงเลยมันจะเปื่อยเกินไปแล้วมันจะเคี้ยวมันไม่ได้อารมณ์อะมันเปื่อยเกิน ปรุงปกติเลย น้ำปลาร้าเลยลงไป นี่ใส่น้ำปลาร้าเยอะไม่ต้องปรุงอะไรมาก ใส่ขี้เหล็กเลย แล้วก็เปิดทูน่าใส่ไปเลย วางก่อนครับทูน่า แค่นี้อร่อยแล้วเนี่ยทูน่าเนี่ย แก้มเราได้เลย ใส่ไปเลย สูตรใหม่ พริกแกงที่เราตำไว้ อย่าเรียกว่าตำเลยทุบดีกว่า <laughs> ผมมีเคล็ดลับอีกสูตรหนึ่ง นี่ผมเจอมาแล้ว นี่ เดี๋ยวแก้วก่อน เป๊กเลยหนึ่งเป๊กเลยตามสูตร แต่ตัวนี้ ดูนะ สูตรนี้โคตรดี ค้นพบด้วยความบังเอิญ นี่ นม นมจืด นี่เลย โคตรดี บอกเลย ลองดูนะ เสร็จแล้วครับ ตอนนี้ยังไม่ปิดเตานะ ใส่หนังไปเลย เต็มหม้อ ตั้งไว้สักแป๊บแล้วค่อยปิดแก๊ส พอเลย แกงเสร็จแล้ว เรามาจัดกัน สูตรนี้ดี ลองแล้วไม่ขี้แตก สุด สุดจริง บอกเลย เสร็จแล้วก็ล้าง ล้างถ้วยครับ ทำเองล้างเอง ก็โอเคนะ โอเค เดี๋ยวไปจัด เดี๋ยวเราก็ค่อยไปจัดโซจูนมอีกรอบ นี่มาแล้ว ได้เวลาชิมครับ